สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเด็กจิ๋วมีของจาก seiya มาอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ มันเป็นเหมือนเม็ดโฟมนะคะนี่
เด็กจิ๋วไม่พูดแปลกๆครับ
เด็กจิ๋วจะฟันค่ะ
<laughs>
แต่เด็กจิ๋วไม่รู้ว่าทำยังไงนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับเคมูลค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่มาพร้อมกะละมังน้ำ และคู่มือ Magic Corn โฟมปั้นได้ส่งเสริมจินตนาการได้ไม่รู้จบ ก็คือว่ามันก็เอามาแล้วก็เอาน้ำแปะแปะต่อเป็นรูปนู่นรูปนี่ได้เลยค่ะ ตามจินตนาการเนี่ยทำเป็นรูปนี่ไงตามตัวอย่างเห็นไหม มีแมงปอต้นไม้ไดโนเสาร์ดอกไม้อะไรเต็มเลยเนี่ย
ประสาท
ไงนี่แบบนี้เห็นไหมคะ มีหลายๆสีแล้วเราก็ต่อกันเลย เผลออ้าปากมากว้างใช่ไหมเจ็บ อ่ะ นี่ อย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องเทออกมาเพราะว่ามันจะหกเยอะพี่จะทำเป็นรูปอะไรดีคะคิดหรือยัง
รูปดอกไม้นี่ดีไหมคะ
ดอกไม้อันนี้ได้ค่ะดอกไม้เอาสีอะไร เริ่มเลยค่ะมันทำไมเรียก corn อ่ะเหมือนกับว่าขนมข้าวโพดข้าวพองที่ข้าวโพดพองๆเหมือน corn puff อย่างนี้ใช่ไหม เหมือนเลยเนาะ เหมือนเป็นขนมอย่างนั้นน่ะทีนี้เราก็ลองเอามาติดกันน้องพิมจะทำดอกไม้ใช่ไหมคะคุณแม่ทำแมงปอดีกว่าตามนี้ถ้าจะง่ายดีอ่ะเริ่มเลยนะคะเอาสีเหลืองกับสีแดงมาติดกัน ลองเอาจิ้มน้ำแล้วมันติดไหมคะอุ๊ยติดเลยอ่ะ พอจิ้มน้ำแล้วมันยู่เลยอ่ะคุณแม่จิ้มเยอะค่ะมันยุบุบยู่เลยอ่ะจริงๆควรจะโอ้ของน้องพิมขาดเลย
อุ้ย
ทำไมอ๋อน้องพิมแปะแล้วก็ดึงออกมาเหรอคะ คือคุณแม่จะบอกว่าต้องจิ้มน้ำนิดเดียวถ้าจิ้มเยอะมันจะยู่แบบนี้ค่ะ
อีเป็นหนูปีนจิ้ม
ของหนูว่าจิ้มไปทั้งอันเลย เละเลย เดี๋ยวช่วยพิมพ์ก่อนเดี๋ยวไปเอาทิชชู่ก่อนนะคะรอแป๊บนึง เราจะเปลี่ยนใหม่นะคะนี่เยอะไปเราทำเป็นทิชชู่ให้มันเปียกนิดๆพอแล้วเดี๋ยวให้ลูกเอามาแปะตรงนี้ดีไหมคะลูก
ดีค่ะ
หนูจะได้กะไม่ต้องกะมากนะนี่ไงอ่ะ เดี๋ยวมือคุณแม่เปียกต้องเช็ดให้แห้งก่อนเพิ่มถ้ามือเปียกไปจับมันละลายติดมือแน่เลยนะคะจิ้มน้ำนิดเดียวเอามาแปะ นี่เนี่ยอยู่แล้วนะคะเห็นไหมคะ จิ้มน้ำนิดเดียวนิดเดียวมันชื้นๆพอให้มันชื้นๆมันติด อ้าวชื้นน้อยเกินอีกไม่บี้อีก <laughs> น้อยเกินไปไหม ว่าแต่ก็ติดแล้วล่ะดูสิแค่นี้ก็ติดแล้วค่ะ อ้าวปรากฏว่าเดี๋ยวมันจะไปติดอันนั้นแทนนะคะระวัง เดี๋ยวจริงๆมันต้องเป็นฟองน้ำนะ ฟองน้ำดีกว่านะเหมือนพวกฟองน้ำล้างจานอะฮะหนูมีฟองน้ำไหมคะ มีไหมคะ
จะไปหามากันแค่
อันนี้ก้อนอะไรของน้องพี่เหมือนกันเนี่ย ก้อนอะไร
เจอแล้วค่ะป๊าปู
อะไรคะเอารถเข็นมาบ้านมาทำไมอ่ะ
โหฉลาดมากครับเด็กจิ๋ว
อ๋อมีฟองน้ำโอ้ยแม่จะบอกว่าเมื่อกี้แม่เพิ่งเห็นที่กล่องว่าเขาใช้ฟองน้ำจริงๆด้วย เขาใช้ฟองน้ำเนี่ยเขาเอาน้ำ
เขาเรียนแบบแคมูลเหรอคะ
ไม่ใช่หรอกเขาบอกอยู่แล้วเราไม่ได้อ่าน ต่อไปคุณแม่ต้องทำหัวมันทีนี้หัวมันต้องประกบกันใหญ่ๆหน่อยเอาหัวสีส้มแล้วกัน อ้ายเขียวเลยค่ะแสดงว่าหนูจุ่มเยอะไปหนูแค่เอาไปแตะปึ๊กปึ๊กแค่นี้ก็อยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวดูแม่นะพิมพ์ทำอย่างนี้ค่ะ
<laughs>
แค่เอาไปแตะปึ๊กแค่นี้มันก็เปียกแล้วแล้วก็มาต่อได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ติดิ้ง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 นางปอค่ะ สวยไหมคะเหมือนไหมคะ
อืมเหมือนคน กางแขนกางขาค่ะ
แล้วมีหางเหรอ
<laughs> ใช่ใช่
ตลกแล้วป่ะ แมงปอค่ะนี่บิน
เด็กจิ๋วช่วยหัวเราะหน่อยสิคะเด็กจิ๋ว
อ๋อ ไม่มีหนวดลืมทำหนวดค่ะลืมทำหนวด
เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้ว เด็กจิ๋วไม่หัวเราะเลยค่ะเด็กจิ๋วหัวเราะหน่อยสิคะ
อ้าวน้องพิมเนี่ยอะไรกระบองเพชรเหรอ
จินตนาการไงครับ
ไม่นะคุณยังทำไม่เสร็จ
อ๋อโอเค ยังไม่เสร็จ ถ้าเกิดว่ามีหนวดต้องเอามาตัดให้เป็นเส้นเล็กๆคุณแม่ไม่มีกรรไกรวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะแมงปอ
ไม่จริงค่ะมวลกันไกลอยู่ข้างหลังเก็บอะไรค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะ
คุณแม่จะทำได้ไหมอ่ะ งั้นขอยืมมาทำหนวด
จริงๆขอตัดก่อนนะคะ
น้องพิมจะทำเป็นอะไรอะคะ ตัดครึ่งทำไมอะลูก อุ้ย
จิ๋วจะบอกว่าดอกไม้สีฟ้านะคะ
ไม่ใช่ฟ้า
ชัวร์ละของเขาอะไรก็ต้องสีฟ้าสิคะ เขาเป็นสาวกสีฟ้าไม่รู้เหรอคะ อ่ะแมงปอมาติดหนวดหน่อยป้าเขาว่าเราไม่เหมือน เขาติดกันตรงไหน <laughs> นี่กลายเป็นหัว <laughs> คุณแม่หนวดก็ต้องติดตรงกลางอย่างนี้ไม่ใช่หรอ เดี๋ยวนะคะว่าตัวเองอีกอ่ะ แต่แรกติดหนวดอย่างนี้ <laughs> เหมือนยัง
ไม่เหมือนค่ะเคมอน
อืม
จริงๆแล้วมันต้องอย่างนี้ล้มลงไป อย่างนี้อย่างนี้ ได้ยัง
อืมก็ดีขึ้นนะ เหมือนคนใส่ที่คาดผมหูกระต่ายนอนคว่ำ <laughs> เด็กจิ๋วแบบสำรวจมากค่ะเด็กจิ๋ววันนี้
จะเห็นว่าน้องพิมพ์ประหยัดถ้อยคำมากวันนี้นะคะ
กินหรือตัดเล่นทำไมคะ
มันต้องตัดอะป๊ามันจำเป็นต้องตัด
<laughs> ไม่ต้องตัด
เพราะหนูอยากตัดจบแล้ว
จบมะจบมะ
จบ
แล้ว เหมือนกัน
อะไรแคมูล เหมือนบังเกอร์เลย เหมือนบังเกอร์เลยแคมูล
ปูอัดมาเหมือนปูอัดวะ ทำไมปูอัดละกันได้ไหม
ไหนอะแคมูลและขาหัวอะไร
ยังไม่เสร็จไง
อ๋อตกใจ
ยัง
แคมูลโมกคอไม่ยาวขนาดนั้นหรอกตลกแล้ว ฮะ แคมูล
เปลี่ยนเป็นยีราฟละเปลี่ยนเป็นยีราฟ เปลี่ยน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 
ไม่เอาไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนแม่พูดแล้วพูดเลย
เปลี่ยนเป็นยีราฟ
พูดแล้วพูดเลย
คือคุณแม่เนี่ยไม่ค่อยมีหัวทางด้านศิลปะเท่าไหร่เลยอ่ะ นี่ไง
เหมือนม้าอะไรเงี้ย
งั้นเป็นม้าเป็นม้า
ไม่ใช่โมหรอก เออ
เป็นม้าได้ไหม
เป็นไง
มันจะต้องมีหูด้วยใช่ไหม มีหูแล้วก็มี
หางก็ไม่มีแคมูล
หางได้จัดให้ หาง นี่ไงหาง
ขอกันไกลหน่อยนะคะเชียง ขออนุญาตยืมกันไกล
ได้ได้ อุ้ยหางตั้งไปนิดนึง <laughs> หูไม่ต้อง
อ๋อใช้ได้มองมีหางใกล้เคียงกับแคมูล
นี่ไง อ่ะ เป็นยังคะ
เป็นหมูอ่ะเป็นหมูแล้วค่ะ
หมู ทำไมหมูอ่ะ
เป็นหมูแล้ว
พอเตียนหูกลายเป็นหมูเลยค่ะ
อ๋อเป็นหมา
ไม่ใช่หมูธรรมดาด้วยหมูหวานนะสีชมพูเลย
อะไรอ่ะ อะไรคะ
อ๋อเจ็บคอพูดไม่ได้
อ๋อ
อืม
ไม่ได้เจ็บคอเจ็บฟันหนูเจ็บปากพี่เจ็บเหงือก
สนุกจังเลยค่ะ
<laughs> ได้ยินว่า
เย้เด็กจิ๋วเสร็จแล้วค่ะน่ารักมาก
อุ้ย เป็นต้นไม้เลยอ่ะ
เด็กจิ๋วชนะค่ะพอวาพูดเลยค่ะ
อ่ะ จริงเหรอ
เด็กจิ๋วชนะค่ะชนะชนะแน่นอนค่ะ
มาลูกชนะเหรอ
ลูกหมูหวานกับคนนอนแพ้แพ้เลยค่ะ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้แมงปออันนี้ม้า ม้าหรือหมาเนี่ย
คนมองแฟใส่ที่ข้างกลุ่มหมูก็ได้
คนนอนแผล แมงปอค่ะ
นี่แม่ตาดาตาดาเด็กจิ๋วชนะตาดาตาดา
ดูยังไง
ค่ะพูดได้แล้วคะ
ทำไมพูดได้แล้วล่ะคะ ตะกี้ยังพูดไม่ได้อยู่เลยอุ้ย